ยูเอง
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับยูนะคะในช่องยูเอง Channel ค่ะ วันนี้ยูก็ไม่ได้จะมาเล่นเกมนะคะ ถึงแม้ว่าจะเห็นสกรีนเป็นพื้นหลังโทรศัพท์อย่างนี้ก็ไม่ได้มาเล่นเกมนะคะ วันนี้ค่ะมีความรู้มาฝากแน่เราก็มีความรู้ในช่องเราอ่ะ เรามีทุกอย่างในช่องเราเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนความรู้เกม หรือแม้แต่ vlog นะคะ ช่องยูมีหมดเลยก็อย่างอื่นเลยก็ ฝาก Subscribe กันนิดนึงนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาอยู่ลงคลิปใหม่ๆนะคะ ก็ลงทุกอาทิตย์นะคะ แต่ไม่รู้ว่าอาทิตย์ละกี่คลิปนะคะ หรือว่าอาทิตย์เดียวก็คลิปเดียวก็มี <laughs> แห่ล้อเล่น ก็วันนี้นะคะยูมีความรู้ เอาเป็น trick เล็กๆน้อยๆแล้วกัน ไม่ถือว่าเป็นความรู้ มันเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าใคร ใช้ iOS นะคะ ก็คือพวก iPhone นั่นเอง มันจะมี แอปนี้มาให้ค่ะ GarageBand นี่ตัวนี้ เป็นแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้ยูก็ได้ เหมือนทำเพลงของยูไว้ แต่คือแค่แบบเข้าไปอัดเสียงไปอะไรเล่นๆเฉยๆแล้วก็มีเล่นคีย์บอร์ดเล่นกีตาร์อะไรเงี้ย เพราะว่ากีตาร์ในชีวิตจริงเล่นไม่เป็นนะ แต่ว่าเล่นในเนี้ยก็คือพอได้อยู่กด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 มันก็มีเสียงขึ้นมาเหมือนเราเล่นกีตาร์จริงๆ แต่วันเนี้ยไม่ได้มาสอนแต่งเพลง ไม่ได้มาสอนเล่นเพลง ไม่ได้มาสอนอะไรในแอป GarageBand ทั้งนั้น แต่แค่จะมาบอก trick เล็กๆก็คือเดี๋ยวยูจะพาไปดูเจ้าตัวนี้นะคะทุกคน เวลาที่เราเล่น เดี๋ยวนะคะ ขอกลับไปตรง นี้ เนี่ย เวลาเราจะทำเพลงเพลงนึงเนี่ยใช่ไหม เราก็ต้องมีบันทึกเสียง มีเพิ่มดนตรีถ้าใครทำเป็นก็ทำง่ายๆเนาะ โอเค เราจะกลับมาที่หน้าเครื่องดนตรีนะ มันจะมีให้เลือกหลายอย่างใช่ไหม แต่สิ่งที่ยูชอบเล่นเนี่ย ก็คือจะเป็นตัว คีย์บอร์ดนะคะ ซึ่งคีย์บอร์ดเนี่ย ถ้าใครที่เข้ามาเล่นในเนี้ย ยูเชื่อว่าร้อยละ 70 ที่เข้ามาเล่นแอปนี้นะ จะต้องพบเจอกับปัญหานี้แน่นอน แล้วต้องเข้าไป search ใน Google ชัวร์แล้ววันนี้ค่ะยูมีคำตอบให้ เรากดเข้าไปที่คำว่า Smart Keyboard พอเรากดเข้ามาอย่างนี้นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม แต่ว่ามันจะมีให้เลือกนะคะ คือจะเป็นตัวที่คล้ายคีย์บอร์ดจริงๆแบบนี้ หรือจะเป็นแบบนั้นก็ได้ แบบนั้นก็จะเล่นง่ายเนาะ แบบเนี้ยก็คือก็จะเล่นง่ายหน่อย แบบนี้ก็คือจะเป็น feeling ของการแบบเหมือนเรากดคีย์บอร์ดจริงๆ กดลงไปที่แป้นมันจริงๆเลย ซึ่งสิ่งที่เราเนี่ย ไม่มีเลยก็คือจะเป็นตัวโน้ต เห็นไหมทุกคน มันไม่มีตัวโน้ตแปะอยู่เลยว่าไอ้ตัวเนี้ยคือตัวอะไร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  ไม่มี ดังนั้นเราจะไปเปิดการมองเห็นของมันค่ะทุกคน เนี่ยแหละคือ trick วันนี้ โอเค เดี๋ยวเราออกจาก GarageBand ก่อน เข้าไปที่ตั้งค่านะคะทุกคน ไปที่ตั้งค่าเสร็จปุ๊บ ให้เราเลื่อนลงมาหาแอป GarageBand นะคะ เลื่อนมาเลย แอปมันอยู่ตรงไหน เราก็เลื่อนหาเข้าไป นี่ GarageBand ของยูเจอแล้ว กดเข้าไป พอเรากดเข้าไปเสร็จปุ๊บ ให้เรากดเลื่อนหาคำว่าป้ายโน้ตคีย์บอร์ดค่ะ ตัวนี้เห็นไหม ป้ายโน้ตคีย์บอร์ดนะคะ แล้วกดเปิด ป้ายโน้ตคีย์บอร์ดนะคะ แล้วกดเปิด พอเรากดเปิดเสร็จปุ๊บ โอเค ออกค่ะ เดี๋ยวเรากลับไปที่แอป GarageBand นะคะ เป็นไงคะทุกคน มันขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ก็จะเป็นนี่เลย มีตัวอักษรให้โดยเลยมีฟาซอน มี sharp มีอะไรให้พร้อมเสร็จสรรพหมดเลยนะคะ ก็จะง่ายต่อการที่เราจะเล่นเพลงเวลาที่แบบฉันอยากเล่นเพลงเพลงนี้ของคีย์บอร์ด เราก็ไปหาโน้ตมาใช่ไหม แล้วเราก็เล่นได้เลย มันก็จะง่าย แต่ใครที่ advance หน่อยเขาก็ไม่จำเป็นต้องดูแล้วเนาะ แต่อันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่นำมาฝากกันวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่อง ยูเอง Channel ด้วยนะคะ วันนี้ยูขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า จะเป็นคลิปอะไรนะคะ ก็อย่าลืมฝากกันติดตามด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ยูไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย